ดูชุดค่ะ กำลังที่จะไปป่านะคะ กำลังมาจอดว่าจะมาดูบลูเบอรี่ สิมาดูผลไม้ป่าว่าผลไม้ป่าเกิดขึ้นหรือยัง แต่ก่อนที่จะเดินเข้าป่าอยากจะโชว์ลุงป้าน้าอาสักนิดนึงนะคะ สำหรับสายเดินป่าหรือสำหรับสายเก็บเห็ดผลไม้นี่ อย่าลืมนะคะ ไปฉีดวัคซีนกันเห็บกันค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ บ่ได้มาโฆษณาอีหยังดอกค่ะ เพียงแค่ว่าเคล็ดลับในการเดินป่าจะได้ไม่กลัว จะได้บ่ย้านบักเห็บกัด เห็บเยอะมากเลยนะคะในป่า หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องมาเดินป่าแล้วค่อยจะถูกเห็บกัดนะคะ แม้กระทั่งอยู่สวนหน้าบ้านหรือสวนอะไรก็มีเห็บค่ะ หน้าฮ้อนนี่สิมักเห็บหลายนะคะ อย่าลืมไปฉีดไว้นะคะ แอนจะให้เบิ่งค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ตก การฉีดวัคซีนเก็บเห็ดนี่อย่าประมาทนะคะ ไปฉีดไว้ก็บ่ได้เสียหายค่ะพี่น้องคะ อย่าประมาทนะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าวัคซีนกันหมาบ้าบ้านเฮา มันสิเป็นเข็มเป็นเข็มบอกจังซี่นะคะ ในแอนฉีดปี 23 นะคะ ล่าสุดนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่านี่ค่ะ nästan เข็มต่อไปคือ พ.ศ. 28 นะคะ เราต้องเก็บปีนี้ไว้นะคะ ฮอด พ.ศ. 28 เขาก็สิมีข้อความ มี SMS มาบอกเฮาว่า เฮาสิครบกำหนดฉีดวัคซีนยามใด ไปฉีดไว้ก็บ่เสียหายค่ะ ลุงป้าน้าอา สำหรับสายเดินป่านะคะ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความสบายใจของเฮา อย่ามันมากัดเฮาเลย สำหรับตัวสาวอุดรนี่ ฉีดแบบนี้ไว้แล้วบ่พอ ไปซื้อสเปรย์ฉีดนำเด้หมู่เจ้า เพราะว่าหยัง สาวอุดรเป็นคนแพ้ง่ายค่ะ บางตัวกัดก็คันมาก คันจนเปียเลยเนาะค่ะเนาะ บางตัวมีเชื้อบ้า เฮ็ดให้เฮาเป็นบ้านำก็มีนะคะ เห็บนี่ อย่าล้อเล่นกับมัน อันตรายจริงๆ ค่ะ เห็บนี่ การเข้าป่านี่ เฮาต้องฉีดไว้เลยนะคะนี่ อันนี้นี่ เริ่มฉีดมานี่ เข็มแรกนี่ ฉีด พ.ศ. 20 นะคะนี่ ฉีด พ.ศ. 20 ค่ะ ก่อนที่สิฉีดตัวนี้นี่ กะฉีดนะคะ แต่ว่าทำสมุดหาย เฮาก็ต้องมาเริ่มใหม่ค่ะ แอนก็เลยมาเริ่มใหม่ ฉีดบัดใดเสียบัดนั้นค่ะหมู่เจ้า เข็มที่แรก เข็มที่สองก็สิเสียไปเรื่อยๆ บาดที่นี่เก็บไว้แบบดิบดีเลย บ่ให้เสียค่ะ จนว่าตอนนี้นี่ฉีดมาได้หลายเข็มแล้วเด้นี่ จักเข็มแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เข็มแล้วค่ะ เข็มที่ 5 พ.ศ. 28 นะคะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ สำหรับสายเดินป่า ฉีดไว้บ่เสียหายค่ะ ไปค่ะ เราไปดูบลูเบอรี่กันนะคะ ว่าบลูเบอรี่เขาเกิดไปค่ะ <laughs> บรรยากาศป่าสวีเดนนะคะ ป่าสวีเดนไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับที่ทุกๆคนคิดไว้นะคะ ป่าสวีเดนนี่เขาอาจสิแบบว่าเงียบ แล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่สิกว้างใหญ่ แต่ไม่ได้น่ากลัวค่ะ เพราะว่าอันนี้นี่ที่แอนมานี่ มันจะเป็นคล้ายๆกับว่ากึ่งคนเดินออกกำลังกาย แล้วก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ถ้าถามว่าแอนไปคนเดียว แอนไปในป่ากว้างๆลึกๆนะไปได้ไหม ไปได้คือกันค่ะ แต่ว่าแอนมาแป๊บหนึ่ง เพราะว่าแอนจะแบบว่ากลับไปทำงานด้วย ก็เลยอยากจะเอาบรรยากาศมาให้ลุงป้าน้าอาได้ดูว่าบรรยากาศป่าเก็บเห็ดที่นี่มันเป็นจั่งใดประมาณนี้ไหมค่ะ มันสวย อุ้ย แอนต้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแอนขอไปเปลี่ยนแว่นที่ข้างในรถแป๊บหนึ่งนะคะ แว่นตัวนี้นี่ เหมือนกับว่าใส่เดินไม่ได้ หรือจะไม่ใส่แว่นก็ได้นะคะ แต่จะเอาแว่นไปเก็บแป๊บหนึ่งค่ะ บ่เอาไปดอกค่ะแว่นนะคะ ไม่เอาไปค่ะ เพราะว่าถ้าไปตกกะสิเสียดายอีกค่ะ มา แอนจะพาเดินเข้าไปดูนะคะ หลายๆคนกะสิแบบว่าเห็นและล่ะสถานการณ์น่ะ ป่าที่นี่มันเป็นยังไง เห็นแล้วแหละ รู้แล้วล่ะว่าป่าประเทศสวีเดนเขาไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดนะคะ หลายๆคนว่าสาวอุดรไปทำคลิปเก็บผักกูด ไปทำคลิปเก็บผักกระเทียมป่าไหม มาดูหน่อยว่าแถบสาวอุดรอยู่เป็นยังไง สาวอุดรเก็บไม่เป็นนะคะ เอาจริงๆ สาวอุดรไม่รู้ว่าต้นกระเทียมป่าเป็นยังไง ไม่เคยกิน แล้วก็ต้นผักกูดมันเป็นยังไง แล้วก็ต้องไปเก็บอยู่ยังไง อาจจะเป็นกับว่าสถานที่ที่สาวอุดรอยู่น่ะ เขาไม่มีผักกูด เขาไม่มีพวกนั้นนะคะ เขาจะเป็นแบบว่าป่าเห็ดชิวๆ เขาสิเป็นแบบว่าป่าแบเยอะๆเลยแถวที่สาวอุดรอยู่นะคะเนาะ กะบ่รู้ว่าตอนนี้สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวแอนจะแพนกล้องให้ดูนะคะว่าเป็นจั่งใดค่ะ ดูธรรมชาตินะคะ ฟังเสียงนกเสียงกาแล้วก็สดชื่นนะคะ ลุงป้าน้าอาค่ะ แอนจะพูดให้ฟังนะคะ นี่เป็นแถบแบบนี้นี่ แถวแอนอยู่นี่ อันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่ทั้งแผงเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นต้นบลูเบอร์รี่เต็มไปหมดค่ะนี่ เพื่อนๆคะ อันนี้เป็นถนนที่สัตว์เดิน หรือเป็นถนนที่คนเดินนู่นนี่นั่น สัตว์เขาก็ออกมาหากินจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็ออกมาหากินผลไม้ ออกมาหากินหงกินเห็ด เวลาเห็ดผลไม้เกิดขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ แถบนี้นี่บลูเบอร์รี่เยอะมากเลยนะคะ แถบที่สาวอุดรอยู่นี่บลูเบอร์รี่หลายค่ะ บลูเบอร์รี่แล้วก็เห็ดเหลืองเยอะมากๆเจ้าค่ะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มที่จะแบบว่า นี่ค่ะ เริ่มที่จะเป็นผลแบบเขียวๆ ถ้าเป็นผลเขียวๆแบบนี้นี่ คือเขาติดแล้วนะนี่ ตอนที่แอนมาถ่ายครั้งแรกนะ เขายังไม่เป็นผลเขียวๆนี่ เขายังเป็นดอกสีชมพูแบบนี้นี่ เขามีสิทธิ์ร่วงนะคะ มีสิทธิ์ร่วงได้เลยค่ะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่ป่านะคะ ที่ ที่หลายๆ คนต้องการที่จะมาเก็บ โอ้โห ค่อนข้างที่สิดกอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นเพราะว่าเขาเป็นสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่ โอ้โห แบบนู่นค่ะ ดกจริงๆ ค่ะ ดกจริงๆ เลยนะคะ หลายๆ คนว่ามันร่วงค่ะ ตอนที่แอนเข้ามาดูใหม่ๆ ป่านี้ เพื่อนๆ หลายคนบอกว่ามันร่วง เพราะว่าฝนยังไม่ตก บ่นะคะ เขาก็ยังไม่ร่วงนะคะ เขายิ่งขึ้นเป็นดอกผลไม้ยิ่งเยอะมากๆ เลยค่ะ เยอะจริงๆ ค่ะ ดูอย่างอันนี้ที่ถ้าเป็นถนนหนทางแบบนี้ก็เป็นติดถนนที่กวางที่สัตว์เขาเดินนะคะ นี่เขาเริ่มสิออกมาแบบนี้ เพื่อนๆ อาจจะสังเกตไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ ลุงป้าน้าอาอาจจะสังเกตไม่เห็นนะคะ แต่ว่าสาวอุดรสังเกตเห็นค่ะ เพราะว่าตอนนี้นี่จะแบบว่าจะดูยากมากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสีเดียวกันกับใบไม้ เพราะว่าใบไม้ของเขายังไม่ร่วงนะคะ เห็นปะค่ะ นี่แบบนี้นี่เขายังไม่ออกจากดอกนะคะ สีชมพูนี่ อันนี้คือ อุ้ย เห็นไหม ร่วงแล้ว อันนี้คือดอกของเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ถ้าเป็นผลของเขานี่เขาเริ่มสิออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ เขาเริ่มสิออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้โห เยอะจริงๆ นะคะ หลายค่ะ ป่านี้แบบเยอะมากๆ เลยนะคะ เสียงคนก็มาตามตูดสาวอุดรเยอะเหมือนกันค่ะ เพิ่นกะมาเดินเล่น เพิ่นกะมาเดินป่าคือกันเนาะค่ะเนาะ วันนี้พามาดูผลไม้ของสวีเดนอีกนะคะ ที่หลายๆ คนอยากมาเก็บค่ะ แต่สาวอุดรไม่ได้ไปทำคลิปเก็บผักกูด ไม่ได้ไปทำคลิปเก็บกระเทียมป่าเหมือนที่สาวอุดรว่าให้ลุงป้าน้าอาได้ดูนะคะ เบิ่งค่ะ เพิ่นเริ่มสิใหญ่แล้วเด้อค่ะ เป็นบางต้นค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ เห็นไหม เขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นี่ ป่านี้นี่ก็ทำเงินให้หลายแสนอยู่นะคะ เอาตรงๆ แบบพูดไม่ปิดบังเลย แต่ช่วงนี้แอนน่ะไม่ค่อยจะได้เก็บหรอกค่ะ แต่ว่าแอนกะอันนะ พาเด็กๆ ที่ร้านมาเก็บได้ค่ะ อุ้ย เบิ่ง เห็นไหม สังเกตเห็นไหม ป่าเงินแสนเงินล้านของเราอีกเนาะค่ะเนาะ แอนน่ะอยากเอาพี่น้องมาเก็บแท้เด้มื้อเจ้า เก็บบลูเบอร์รี่นี่ ดูค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากเอาพี่อยากเอาน้องมาเก็บอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้ามาเก็บง่ายๆ นะพี่น้องคะ การที่เราจะมาเก็บผลไม้ป่านี่ เราต้องมีที่พัก เราต้องมีที่อยู่อาศัยให้ญาติพี่น้องที่เราจะให้เข้ามาเก็บด้วยนะคะเด้อ นี่ค่ะ แต่ถ้ามากับบริษัทแอนก็รู้อยู่ค่ะ บ่ว่าบริษัทใดเอามาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพื่อนแอนอยู่บริษัทเอามาเก็บผลไม้เยอะค่ะ เบิ่ง นี่ค่ะ อุ้ย ปีนี้ผลไม้ป่านี่ เยอะมากนะคะ ดกหลายค่ะ แต่เห็ดนี่ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่า แอนนี่เป็นสายเก็บเห็ดนะคะ ตะกี้ก็เก็บหมากไม้ แต่ว่าพอได้เข้าป่าเก็บเห็ดหรอ มีความรู้สึกว่าเก็บเห็ดสนุกกว่าค่ะ แล้วก็ไปทำคลิปเก็บเห็ดก็ชอบมากด้วยค่ะ ฝากลุงป้าน้าอาติดตามในเด้อค่ะ คลิปเก็บเห็ด เดี๋ยวสิเก็บเห็ดมาให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งค่ะ เบิ่ง อุ้ย ดกคักดกแน่พี่น้อง บ่อยากไปตองค่ะ ไม่อยากจะไปซูนนะคะ เบิ่ง เป็นป่าแบบนี้เลยค่ะ เป็นไปทั้งดงเลยนะคะ เพิ่นเอิ้นดงบลูเบอร์รี่นี่แหละค่ะ อยากสิพาลุงป้าน้าอามาเบิ่งค่ะ เบิ่ง ปื๊ด เก็บอยู่อุ้มเดียวนี่ เจ้าก็สิเอาเงินหลายปานใด คันเจ้าหมั่นเก็บเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง อยากสิให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งคักๆ ค่ะ วันนี้พามาดูป่าผลไม้นะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ ตรงแบบนี้ เพิ่นเอาไว้ถ่าแบบว่ายิงสัตว์จับสัตว์ประมาณนี้นะคะ นี่ แต่ถ้าไม่ใช่ฤดูการยิงสัตว์จับสัตว์นี่ ก็บ่มีผู้ใดมาเด้พี่น้องนี่ เพิ่นสิเฮ็ดไว้ แต่ถ้าถึงฤดูการยิงสัตว์หรือจับสัตว์นี่ เพิ่นก็สิเขียนป้ายบอกเฮานะคะว่า ตรงนี้เขายิงสัตว์ แบบแทบสิบ่อยากมานะคะ ใครๆ เขาก็รู้นะคะ สายเดินป่าสวีเดนค่ะนี่ จั่งใดคะ ความงามค่ะ ความงามที่หาดูได้ยากค่ะพี่น้องคะ เบิ่ง ข้างทางข้างถนนนี่ บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ป๊าด บลูเบอร์รี่หลายคักพี่น้องคะ แล้วก็ดอกเริ่มออก อะไรนะ ผลเล็กๆ เริ่มออกดกมากๆ เลย ขอบอกค่ะ ขอบอกว่าดกคักค่ะพี่น้องคะ ปีนี้นี่อย่าสิถามว่า โอ้ย ดกคักดกแน่ แถบแอนอยู่นะคะ แต่ว่าแอนบ่รู้ว่าแถบอื่นสิเป็นจั่งใดค่ะ ดกมากๆ เลยนะคะ แต่เดินเข้าไปแบบลึกมากๆ แล้ว แอนยังไม่เห็นเห็ดขึ้นเลยนะคะ บ่ทันได้มีแม้กระทั่งเห็ดเบื่อหรือเห็ดที่กินที่อะไรไม่ได้นะคะ มีแค่บลูเบอร์รี่ มีแค่อะไรพวกนี้ค่ะ ที่แบบว่าออกมาให้เฮาเห็นแหน่จักหน่อยหนึ่ง กับความเป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสร้างมาเนาะค่ะเนาะ ว้าว อันนี้เหรอคะ ลุงป้าน้าอา ผักกูด <laughs> แอนไม่รู้จักนะคะนี่ ใช่ผักกูดไหม ใครก็ได้ถ้ารู้จักบอกฉันซีค่ะ แต่แอนก็มองลงไปเห็นก็มีอันนี้นะคะนี่ แมนปะคะนี่ หรืออันนี้มันจะเป็นผักกูดพี่น้อง ดูค่ะ แล้วก็มีขี้หมาด้วย <laughs> มีขี้หมาด้วยค่ะ